สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปรแกรมยิงเว็บนะครับ ซึ่งวันนี้จะมายิงเป็นเว็บของแอดมินกลุ่มอีกคน เอ้ย แอดมินเออ นั่นแหละ แอดมินกลุ่มหนึ่งอีกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเดตนะครับ โคตรแรง ผมแนะนำให้ไปยิง เออ ให้ใช้ วี พี เอส Windows ยิงนะครับ มันถึงจะเห็นผลนะครับ โอเค เรามายิงกันเลย ก็ใช้เวลาเปิดโปรแกรมนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันเช็คคีย์อยู่ รอแป๊บหนึ่งครับผม เอาเฮ้ย โปรแกรมพังเหรอ ไม่ใช่นะ โอ้โห อะไรออกมาแล้ว <laughs> นานที่หมายเลย ผมอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้นะครับ ก็ไปลองใช้กันนะครับ เทรดสองพันนะครับ โอเค นี่ครับ ขึ้นช้านะครับ แต่ชัวร์ผมบอกเลย นะ มีเซิร์ฟเวอร์ down นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ down นะ ผมบอกนะ หมุนนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ Connect Database Error ครับผม เว็บเพื่อนผมมันเวลายิงปุ๊บขึ้นขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม มัน bypass เข้า เอ่อ bypass CloudFlare นะครับ เอาไปยิงตรง Database เลยนะครับ โอเค มันใช้ hosting นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับผม แรงครับ ยิงแค่นี้นะครับ ดีดู ยิงแค่นี้ ดับ ทุกคนก็คิดเอานะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีไวรัสนะครับ ไม่ได้ฝังนะครับ โอเค ตามนั้น ไม่กลัวก็ไม่ต้องใช้นะครับ Goodbye ครับผม